ดี Hello everyone for watching thank you so much welcome the น้อง Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง ขึ้นขึ้นติดติดดับดับอยู่นี่มันไม่ขึ้นดู ขึ้นเอาชั่วโมงโทรศัพท์ไว้จะเป็นอิหยังมันเป็นค้างเลย ได้ขึ้นอีก เสียงน้องเป็นเปียโนพี่น้องเสียงเล่นเปียโนกันฟังเสียงเปียโนน้องเล่นไปนำเด้อพี่น้องเอ้ยฟังเสียงเปียโน ในทางที่สิไปเบิ่งเขาเฮ็ดกับข้าวเขาเฮ็ดกับข้าวอิหยังบุเสียงกระทะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่พี่น้อง ขอบคุณ1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเสียงนายเฮ็ดอิหยังบุเฮ็ดอิหยังกินนี่บ่นี่ปิดเสียงก่อนเสียง สวัสดีทั้ง10ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ10ล้านดวงใจพี่น้องให้เป็นกำลังแรงใจ เสียงปิโนเขาเจ้าเล่นปิโนก็เลยปิดเสียงไว้นั่นเสียงปิโนเข้าพี่น้อง ฉันก็เลยขออนุญาตปิดเสียงไว้ปิโนเข้า เพราะว่าครูเขามาสอนปิโนให้เด็กน้อย